187อ่ะอยู่
13 กิโลกรัมครับ เปียงโป่งปางนี่มีสิทธิ์หามลงโอ้โหแล้วบุกแหลกเลยครับยอดพยัคฆ์แน่นครับ
อ่ะเตะให้เป็นครับให้ถูกวิธีครับ โอ้ยเสียวไส้ครับแต่ว่า
อาจอยู่นะครับ โอ้โหทิ้งขวาน่ากลัวครับแต่ว่ายังไม่โดน แม่ถ้าเพิ่มความแม่นยำสักหน่อยนี่ น่าดูชมเลยครับ ขวามาตีได้ไหมฟาบี แม่ดูว่าพยายามจะบล็อกอาวุธของยอดพยัคฆ์ก่อนนะครับแล้วค่อยบุก ขวามาตี วงในครับเหวี่ยงล้มลงไป
แม่ อย่าออกอาการนะครับอย่าออกอาการนะครับ ไปออกอาการไป
บล็อกซ้ายก่อนเลยครับฟาเบียนบาเร
ตีนซ้ายนี่ถ้ากดไม่อยู่เตะไม่มีน้ำหนักนี่เป็นเรื่องครับดูครับ ลูกสะบัดคอ
อ้าวโดนขวาเหมือนกันครับโอ้ยจะไปแลก เข้ามาฟันอีกแล้ว โอ้จะพยายามเปิดบาดแผล ยอดพยัคฆ์ให้ได้นะครับมาแล้วครับโอ้โห
แต่โอ้ย สายโอ้โหสายน้ำเลยครับ
มาเป็นน้ำตกเลยครับเลือดของยอดพยัคฆ์
แม่ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ เลือดครับ กดอยู่ไหม ไปได้ต่อหรือเปล่า โอ้ยกลางศีรษะพอดีครับ
ซ้ายหลุดโอ้ย นารายณ์ขว้างจักรครับขว้างจักรนารายณ์
โอ้โหเอาครับอันเดียวกันครับโดนก้านคอนะครับ ท่อนแขนกำปั้นมาดูสิครับ นี่ครับเป็นอะไรก็เป็นไปได้หมดครับ
โอ้โห โอ้โหมาซ้ายเต็มหน้าครับ เข้ามาพยายามจะให้ได้อีกนับ
ครับคู่นี้ โอ้ยเจอศอกอีกแล้ว อ่ะลุ้นละถึงโอ้ยโดนเป็นว่าเล่นเลยครับ ใต้โหนกแก้
ดูภาพช้าครับ นี่ครับสับศอกเข้าไปนะครับโอ้โดนมาเป็นพายุเหมือนกันนะครับ ศอกของฟาเบียนบาเร
โอ้ เจ็บทั้งคู่ครับ โอ้โหดูครับใช้ศอกเก่งมากครับ ซ้ายกดซ้ายปัดแล้วฟันนะครับนี่ครับ ไม่ฝึกฝนนี่ทำไม่ได้ครับลูกแบบนี้
ไปที่ฟาเบียนบาเรครับนักชกจากฝรั่งเศสครับได้หนึ่งนับก่อนเอาชนะคะแนนยอดพยัคฆ์แฟร์เทคไปได้